เมื่อไหร่เฮลิคอปเตอร์จะมารับเนี่ย
น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงพอดี
โอ้ย1 ชั่วโมงเลยเหรอวะเราได้แขนหักกันแน่
เออไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมันคือหน้าที่
เองเป็นใครจับเพื่อนข้ามาทำไม
ฮะนี่เพื่อนพวกเองอ่ะ
ใช่
งั้นแสดงความยินดีด้วยเพื่อนพวกเองโดนพวกข้าจัดการแล้ว
ใช่และตอนนี้ก็ฉีดยาสลบให้แล้วด้วย
ส่งเพื่อนข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ถ้ายังไม่อยากตาย
จะส่งให้ง่ายๆมันก็ไม่ได้นะ
ถ้าพวกข้าสู้ชนะ ขอเอาเพื่อนคืนมาได้ไหมล่ะ
เฮ้ยไออสบารกันเองพูดอะไรออกไป
ไม่เป็นไรหรอก พวกเราอดจะเก่ง
มีเองอะเก่งคนเดียวฉันไม่มีพลังเลยมีแต่อาวุธ
อ้าวจะสู้ไหม
สู้
เออก็ได้
เอาเพื่อนเองไปวางแป๊บ
มาอย่าช้า
ได้เลย
ไซบอกทำลายล้างมูรา
ลมพัด
พลังก็รุนแรงพอใช้ได้นะเดี๋ยวเจอท่านี้หน่อยเป็นไง
เอื้อ
เจอฝีมือข้าไปหน่อยเป็นไง
รุนแรงพอจะทำให้มดตายอยู่นะ
นี่มันหยามกันชัดๆ
เออ ตาพวกข้าบ้างละ อึ๊บ ช็อตไฟฟ้า
ดูดซึมพลังไฟฟ้ามาเป็นพลังงาน
เอื้อ พลังดุดันใช้ได้
เอาไงดีเราโจมตีมันไปรุนแรงพอใช้ได้นะแต่มันดูไม่บาดเจ็บอะไรเลย
เอาไงดี เราโจมตีมันไปรุนแรงใช้ได้นะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เจ็บอะไรเลยอะ งั้นต้องตัดสินในการโจมตีครั้งนี้
งั้นต้องตัดสินในการโจมตีครั้งนี้
พลังฝนสายฟ้า
พลังฝนสายฟ้า
โอ้ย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 
โอ้ย
เฮ้อ นี่ขนาดกูสลบอยู่ยังเจ็บเลย
ดูซึมพลังงานดูซึมพลังงาน
ดูซึมพลังงาน ดูซึมพลังงาน
ฮยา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 
สู้เขา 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 สู้เขา
ฮยา
สู้เขา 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 ถ้ามัวแต่รอแบบนี้เราไม่ชนะแน่ ต้องอัดโจมตีในครั้งเดียว ฮึบ
ฮยายายา
บอลเกนกี่สายฟ้า
เอือ
ชนะได้แบบโคตรกาวเลยว่ะ
ชนะก็ดีละ
ไปตรวจเช็คศพมันดิ
ไดเลย
โถ่เอ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยตื่นไอ้กันตื่นตื่นมันเป็นอะไรมากเปล่าวะ
เอาละได้เวลาตายเองแล้ว
เฮ้ยงั้นก็ช่วยไม่ได้
อะไรช่วยไม่ได้อะไร
รับไม่ได้เหรอว่าที่ตัวเองจะต้องตายอ่ะ
ในเมื่อมากระตุกหนวดเสืออย่างนี้ฉันก็ปล่อยพวกแกไปไม่ได้ละ
เอาละการต่อสู้ครั้งนี้ไม่น่าใช่เรื่องง่าย
อ้าวเข้ามาเลย ให้หมดอ่ะ
อ้าว มีเหลือง
ก็มีเหลืองกันตั้งแต่เจอครั้งแรกแล้ว
ได้ ฮึบ
โถ่เอ้ย
ไอ้ยาล็อกคอ
โอ้ยกอกากา
ฮึบ เตรียมปล่อยพลัง
โธ่ ฮึบ ระเบิดพลังงาน
เอื้อ
ก็บอกแล้วว่าอย่ามาเหยียมกับข้า เฮ้ยงั้นเอาไอ้กันกลับไปก่อนดีกว่า
ไม่ยอมให้เอากลับไปง่ายๆหรอก
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะนะนึกว่าตายกันไปหมดแล้ว
ฮึบวิชานินจา
อ้าว
จังหวะนี้แหละ วิชานินจาแยกเงาพันล่าง สวัสดีชาวโลก
โอ้โหยังไงนารูโตะ
จังหวะนี้แหละ ล็อกคอ
เอาอีกแล้ว ฮึบ
เดี๋ยวก็ช่วยบีบคอ ท่าอะไรของเองวะน่ะ เออ เรียกข้ามาใช้แค่30 นาทีก็ใช้ให้มันคุ้มๆหน่อย ก็ได้วะ
เอาละไอ้อสบารกรรมมาเผามันเลย
แกนะแกไอ้มัดเมโล่
อะไรฉันที่อ้วนเว้ย
เออ แกไม่รอดแน่
ประโยคนี้คุ้นๆฮึบ ระเบิดพลังงาน
เอื้อโดนอีกแล้ว
ดีนะที่เราไม่ได้อยู่ใกล้มันทำให้ไม่ได้ผลักออกไปไกล
เอาล่ะทีนี้รู้หรือยังว่าความอันตรายที่แท้จริงคือใคร
คือไอ้อัศบารกรรมยังไงล่ะ
ฮะเห็นขนาดนี้แล้วยังไม่พูดความจริงอีกเหรอ
อันที่จริงนะอัศบารกรรมมันยังมีพลังอันติอีกอันหนึ่งที่เราไม่ได้บอกมันอยากให้มันรู้วิธีใช้ด้วยตัวเอง
งั้นถ้าโดนอีกสักดอกน่าจะรู้นะว่าใครคือภัยอันตรายที่แท้จริง
ก็คืออัศบารกรรมไงบอกไปแล้ว
งั้นเหรอ ฮึบ
ไอ้นั่นมันคงเลิกห้าวไปอีกนานเลย เอาละไอ้อัศบารกรรมออกมาได้
อาชเวิร์บ
เอาล่ะนะ รู้ไหมว่านี่คือจุดจบของพวกแกแล้ว
อะไรนะฟังไม่ได้ยิน
นี่คือจุดจบของพวกแกแล้ว
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
เองไปแคะหูเหอะ
แท้ที่จริงแล้วนี่คือการถ่วงเวลาให้ไอ้แดงมันเอาร่างแยกมาเยอะๆมาถล่มโอเคข้าว่าข้าน่าจะได้ยินชัดแล้วแหละ
เอาล่ะนะฟังให้เต็มหู นี่คือจุดจบของพวกแกแล้ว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 
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
ไอ้สลัด
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
เฮ้ยเย็นไว้
ทีดิ ไปกูจะไปฆ่ามัน
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
อย่าให้กูหลุดไปได้นะ
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยไอ้แบทแมนกูพร้อมแล้ว
โอเคไอ้อัศบารกรรมลบ
เทื่อเทื่อเทื่อ
มาเป็นกระสุนสินะ ระเบิดพลังงาน
เอื้อ
ไอ้พวกนี้มันโง่หรือมันโง่เนี่ย
กูไม่ไหวละ
สู้แบบจริงๆได้สักที
เอาล่ะอัศบารกรรมจำไว้นะถ้าเองเอามือทุบกลางอกตัวเองไป5 ทีอ่ะเองจะสามารถปลดปล่อยพลังไฟฟ้ามหากาฬได้
ฮะ
มาเหอะเชื่อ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 
เร็วๆอัศบารกรรมมาเรียกบอลพลังงานมาเต็มเลยเนี่ย
เอาแล้วนะ
เจ้าอ้วนข้ามาช่วยแล้ว
คุณตา
ฮึบ
เฮ้ยเรารู้สึกเหมือนกับว่า
เอาเลยอัศบารกรรมบาเลีย
ฮยา
เอื้อ สุดยอดเลยอัศบารกรรม
กูก็เพิ่งรู้ว่ากูทำแบบนี้ได้ใครมันปล่อยพลังอะไรวะดาบกูปิวแทงหัวตัวเองเลยเนี่ย เฮ้ย ไอแดงอย่าเพิ่งตาย กูไม่ตาย กูเป็นอมตะ
สมแล้วที่ถูกฝึกมาจากโคโนฮะ เอาละตรวจเช็คร่างของไอ้กันก่อน เฮ้ย นี่มัน
เอ็งเจออะไรไอ้แบทแมน
เครื่องส่งสัญญาณว่ะ
ฮะ งั้นแสดงว่าต้องมีคนควบคุมอยู่ดิ
เออ และคนควบคุมมันอยู่ไหนอะไอ้เจ้านั่นโคตรโหดเลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปู่อย่างน้อยพวกเราก็รอดมาได้
แล้วแผนสำเร็จไหมอะ
ก็ถือว่าล้มเหลวนะ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตาย
แต่ว่าเราต้องเสียไอ้กันไปดิ
ไม่เป็นไรตัวอย่างไอ้กันน่ะสร้างใหม่ได้ เดี๋ยวผมทำลายเครื่องส่งสัญญาณแป๊บ นี่เหยียบเหยียบ